หนึ่งในกูรูอาหารชื่อดังของไทยอย่างหม่อมหลวงภาสันต์ สวัสดิวัตน์ หรือปิ่นโตเถาเล็ก แท้จริงแล้วมีเชื้อสายราชสกุลที่ยิ่งใหญ่ และเป็นหลานในสายของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีอีกด้วย ท่านเกิดเมื่อ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2508 เป็นบุตรของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรี สวัสดิวัตน์ นักชิมและนักเขียนอาหารผู้โด่งดัง ด้านการศึกษา ท่านจบวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก่อนบินไปเรียนต่อปริญญาโทด้านธุรกิจที่มหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา หลังกลับไทยได้ทำงานด้านการตลาดและผู้บริหารหลายบริษัท ก่อนมุ่งสู่วงการอาหารอย่างเต็มตัว จนกลายเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านรสชาติระดับประเทศ ปัจจุบันหลายคนรู้จักท่านจากบทบาทกรรมการรายการดัง เช่น MasterChef Thailand MasterChef Junior และเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ปิ่นโตเถาเล็กสู่ผู้ทรงอิทธิพลในโลกอาหารไทย นี่แหละหม่อมหลวงภาสันต์ สวัสดิวัตน์